ผลงานของเราวันนี้ โอ้ หลายเติบ
ได้ประมาณ
ทำชูดลูกโทษ โอ้ย โอ้ย ได้ยังคะ นี่ก็เพิ่งจะลงนะคะ ก็รอ <laughs> รอสักครู่นะ วันนี้ คนไม่ค่อยเยอะนะคะ วันนี้เรามาตกปลานิลที่บ่อเจ๊น้อยนะคะ แถว
บิ๊ก
สมุทรสงครามได้แล้วตัวหนึ่ง
อืม
ไอตัวที่เท่าไหร่แล้วนี่
ตัวที่3
เออโหน้องบิ๊กมัน ไปลุ้นกันต่อค่ะ วันนี้แดดดีนะคะ ไม่เจอฝนเหมือนวันนั้นที่เรามานะ วันนี้ บ่อปลานิลกลางสวนมะพร้าวเนาะ บรรยากาศดี วันนี้มีแดดมีลม มาลุ้นกันยาวๆค่ะ น้องบิ๊กใส่อะไร
ตะกร้อด่าง
ตะกร้อตาข่าย เขาให้ใส่ตะข่ายได้นะคะ ชิงหลิวสปิวได้หมดเลย
คือไอ
เหยื่อเราเป็นรำ ผสม
หาโลนะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องฮักแฮงสไตล์นะคะวันนี้พาน้องๆนะคะ
ได้อยู่
น้องบิ๊ก น้องบอย น้องเนย มาตกปลานิลที่บ่อเจ๊น้อยนะคะ
ได้ อยู่ประมาณ
แถวแถวสมุทรสงคราม
โล 2 โลนี่
ก็กำลังเริ่มลงเบ็ดกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ
เดี๋ยวเอาอีกแล้ว
ว่าวันนี้เราจะได้ปลานิลกลับบ้านไปทำกับข้าวกันไหม วันนี้แดดดี ลมดี ไม่มีฝนนะคะ วันนี้เราไม่เจอฝนเหมือนวันนั้น ก็ได้เรื่อยๆนะคะ ลุ้นกันไปยาวๆ ไป ได้ปะ
หยุดโอ้ยกูไปแล้ว
ได้ปะ บิ๊กโดนแล้วครับ บิ๊กโดนแล้วครับ
โดนแล้วครับโดนแล้วครับจังหวะนี้ โอ้
งงหาย
ตัวไม่ค่อยใหญ่
สวย
ตัวเทาๆพออย่างแสบ
ตัวเทาๆ ตัวเทาๆหมายถึงตัวพอดีพอดี
ตัวกินพอแสบ
<laughs>
เออนี่แหละตัวซ้ำอยู่บ้านนี่แหละ ตัวนี้ต้องใส่ถึงเบ็ด
จ้า <laughs> แน่นอนขนาด โอ
อ๋อ้
โชว์หน่อย เจอแล้ว อย่าหาทำนะแบบนี้โทรศัพท์ตกน้ำ ถอดซิมเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงตีดีอ่ะ
อ่า
ขอบคุณครับ ก็อยู่ข้างๆเนี่ย
มันไม่ดับเดี๋ยวมันจะดับ
อ่ะบิ๊กปลาขึ้นแล้ว บิ๊กปลาขึ้นแล้ว ยื้อวุ้ย
สองตัว
ว้า
เมื่อกี้มันตกแค่นั้นตัวหนึ่ง
ว พี่บิ๊กขึ้นแล้ว
ขอพี่หมดเลย
ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันทั้งสิ้น
ตากแดดไว้เหรอ
ตากแดดให้
สวยสวย
เฮ้ยไหน
บิ๊ก
ถอดแบตไม่ได้ใช่ไหม
ยังเสียบมึงอยู่
สองตัวโอ้ยบิ๊กตัวข้างล่างนี่สวยว่ะ
อืม
งามเลยอ่ะ
เสียมา
เห็ดเมนูยังกินดีวะฮะ นั่งดีอย่างอยู่ผู้เดียว ได้ยัง นั่งรอมาไม่นานเท่าไหร่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง นี่บรรยากาศโดยรอบบ่อ อยู่ท่ามกลาง สวนมะพร้าว อุ้ยจะมาทุ่นจมแม้บ่ดึงเบ็ดแม้ บ่วัดเนาะ
มันคือกันเหรอวะ
ได้สัมผัสยัง
ไม่ได้สัมผัสเลย
<laughs>
ใช้จริงไหม
ได้เลยสัมผัสแต่โทรศัพท์ตกน้ำเอาเลยพี่บ้าจมแล้ว
เออวัด เออนั่นแหละค่อยๆหมุนบ่นี่
อู้
ค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน
บิ๊กบิ๊กเอาหมุน นี่ติดแล้วป่า
โอ้
โอ้
เอา
เฮ้ยป่าเป็นแผลบิ๊ก
เอาไปรถ
ปลาใหม่ปลาใหม่มันก็เลยมีแผล
เอายกมาไม่ติด
นี่เป็นบ่เป็น
โอ้ตัวสวยอยู่นะตัวใหญ่แต่มันมีแผล
เอาปะเอารถนะ
ปลามันใหม่ใหม่น้ำ เออแน่นอนว่ะ
เนื้อกุ้งวะ เนื้อกุ้งเอาเรื่องวะ
ไงคะ
ปลาตัวใหญ่มาก
มันเป็นยังไงมันตุ๊กตุ๊กเหรอ
ใช่ มันดึงเลยแหละ
<laughs> มันดึงมือใช่ไหม
มัน
มันดึงมือมันว่ามันตุงตุง
สงสัยเมื่อกี้มันหาอันนี้เลิกไปว่าถ้าเกิดบ่ก่อขึ้นอ่ะเขาบ่รู้เลยอ่ะ
โมใหญ่ได้แล้วโมใหญ่
บ้านเป็นแผล
เออนางทำได้
ของบิ๊กแกะออก
หนากูได้เลย ตัดหายยังไงไว้
<laughs>
เกือบลมกูปะ
ตกใจกันเป็นแถวเมื่อกี้
มึงไม่ต้องง่ายไปมึงอยู่นี่
สวย
มึงง่ายไปมันก็บ่ได้มึงง่ายไปมึงอื่นน่ะ
สวยสวยสวย
มึงตัดหน้ากูตัดหน้าได้กูก็ตกตะโดนเราได้เลย ใส่งามๆเลย
กำลังทอฝ่ามือเนาะ นี่เลย ทอฝ่ามือ สวยอยู่ใหญ่กว่านี้ก็มี แต่ต้องเอาให้ได้
เดี๋ยวนะก็จะตัวใหญ่
ปลานิล ต้องเป็นเบอร์10เนาะ
มีเบอร์เก้า
ต้องเป็นเบอร์10
เอาให้มันได้ก่อน
ปลานิลปลานิล
เอาตั้งใดก็ได้ตอนนี้ โอ้
<laughs> หาวแถบุ เอาบิ๊กโดนอีกแล้ว โอ้สวยด้วย อ
โอ้อันนี้ว่ากุ้งว่า
ี ฮะ
เนี่ยกุ้งว่า แต่ว่าเบ็ดเขาสองดวง
บิ๊กโดนแล้วบิ๊กโดนแล้วใช่ละ บุดบ่ อี <laughs> โอ้ตัวใหญ่ตัวละ นี่สวยว่ะ
ชม
สวยงาม ตัวนี้สวยว่ะ ตัวใหญ่ด้วยไม่มีแผลด้วยนะเนี่ย ฮะ
อืม
ตัวใหญ่บิ๊กเห็ดปลาเผาแสบขนาดได้นี่
จังอ่ะ
ฝีมือฝีมือ
อยู่
<laughs>
ออกงานจักหน่อย
ไอ้บิ๊กอ้าวหลุดจอย
อันนี้เกลือซื้อที่เกลือคนเองเนี่ย
<laughs> บอย อะไรบอยบอย
โอ้ ตัวกระติดเดียว
เออ <laughs> เฮ้ยแต่มันก็สวยอยู่นะ โอ้ยตีไข่แตกแล้ว
เอาค่ะ
ตีไข่แตกแล้ว ตีไข่แตกแล้ว ถึงจะเป็นแต้มเล็กแต่ก็ได้แต้มนะ
เรื่องนี้อะไรอย่างมันเป็นอย่างนี้ อ๋อมันเป็นอะไร เจ้า เนี่ยตัวนี้ตอดหัว โอ้
<laughs>
ตัวกระติดเดียว
นี่
ยังไงทั้งนั้น
พี่บอยตีไข่แตกละ
เดี๋ยว คือดังก็เข้า
มาแล้ว
โอ้โหเราตายแล้วไม่ถึงแล้ว
สวยไหมตัวนี้
โอ้ตัวต้มกันได้ปะ หลายมันก็น้อยนึง
ไซส์นี้กำลังดี แต่ถ้าไซส์นี้ปลามันไม่มีแผลนะบิ๊กเนาะ ว่ะ
มันปลาเก่าหรือเปล่า
สงสัย ลงคลองฝั่งนู้นซะละ
ตัวนี้น้ำทั้งนั้น
เฮ้ย
ของแท้เบิ่งไว้
<laughs> นี่ของแท้นี่ของแท้
ของปลอมทั้งนั้นเนี่ย
<laughs>
เหี้ยนะ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว <laughs> บิ๊กเอาอีกแล้ว ยินดีค่ะ อู้ งามงามงาม สวยๆเลยตัวนี้ ขาวจั๊วเลย
ของแท้ ก็บ่เว้าหลายดอก เจ็บคออีอี
<laughs> บิ๊กติดอีกแล้ว กี่ตัวน่ะ <laughs> โยนใส่หัวมันใช่ไหม
เออ ตกปุ๊บได้ปั๊บเลย
ไหนยกดูดิ
มันตัวเล็ก
อ๋อ
ตัวพอกินเนี่ย
เออก็ดีก็กำลังดีเลย กำลังสวยเลย ตกด้วยตาข่าย ตะกร้อตาข่าย ได้เวลาเก็บของกลับบ้าน
ทีหนึ่งนู่นทีหนึ่งนะเก็บได้เหรอ
ไหนมาดูผลงานของเราวันนี้ โอ้ หลายเติบ
ได้ประมาณ5 โล 6 โล บ่น่าถึง 10 โล
เดี๋ยวเอาไปชั่งดูก่อน นี่นะคะ สุดยอด ปลานิลตัวงามๆจาก
เกือบจะเป็นปลากระพงว่ะ
ฝีมือนี่ ไหนบิ๊ก ยกชั่งดูดิบิ๊ก
ผลงานมัน
เฮ้10 โลครึ่ง
หักตะกร้า
ตะกร้าเมื่อกี้
2 โลครึ่ง
2 โลครึ่ง ได้8 โล
8 โล ทั้งวัน
โอเคนะ ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวรอเจ๊เข้ามาดูก่อน
ถ้ามาแต่เช้าน่ะน่าจะได้ดีกว่านี้นะ
เพราะช่วงเช้ามันน่าจะกินดีแหละ ที่นานาเขาตกตอนเช้าๆอ่ะเขาได้เป็น10 กว่าโล เออ สวยสวย
โยนไปจากเทียเมื่อกี้ สี่เทีย
สี่เทีย
สี่เทียหาเทีย
พี่บอยได้แต้มชูดลูกโทษ โอ้ย
นั่นกองเชียร์ตั้งแต่ตลกมาช่วยแล้ว
กระพงไซส์สวยๆ
บิ๊กแลนด์รู้บิ๊ก
พี่เก๋หลบ เออ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเอาที่ตักมาตักดีกว่า
ลงอยู่ก็100 กว่าบาท
ไอ้บอยเก่งนะบิ๊กเร็วหน่อย
ตัว
ฮะ
พอมันหันหน้าเข้าก็ตัด
เดี๋ยวให้มันมา
ก็
ปึ๊บ เรียบร้อย
สวัสดีครั้ง สี่เทียโอ้ตาย
สวยงาม
สามทางนะ
ร้องนะ ร้องบาทนะ
บิ๊กระวังเบ็ดสามทางไม่เอาก๊อปเปอร์มา
เอาไปปลดนู่นก็ได้ไป
gripper มา
ปลดพุ่นก็ได้ไป
ไป เออ คนแต้มศูนย์ได้แต้มใหญ่จังเลยวะ สี่เที่ยวนะ หนูชอบสีเขียวนั่นแหละปลากระพงอ่ะสีเขียวผ่านตลอดเลย
โอ้ยดูมันโดนสามทางนี่หว่า
โอ้บอยเล่นโหดเลยเหรอ <laughs> เล่นสามทางเลยเลย มิกระวังมันสะบัดใส่มือ
เอากลับมา
เมื่อนั้นก็โดนบาดนี่ไงนะเมื่อนั้นมัน
โอ้ย
อ่ะ เป็นไง สวยไหม
ยอดตัวใหญ่
โอ้แน่นอนว่ะ บิ๊ก ว่าไงเราอ่ะ
บัว ไป ก้าวดอกมา
<laughs>
แต่ปานนี้
ไปไปกลับบ้าน เตรียมตัวกลับบ้าน
นั่นแหละ ไปกัน
นู่น
นี่แก้ว
หมดหรือยังของหมดยัง